ยามเบ็ดกลางคืนครับ มืดแล้วครับ เมื่อกี้นี่ก็ไปกินข้าวครับพี่น้อง อันนี้เอาไว้นี่เลยครับ บ่ได้เอามา เอาไปเบิ่งกันครับ เข้าในป่าจังหน่อยเลยครับ โอ้ย สิมาหกครับ หลังแรก หลอนเลยพี่น้อง บ่ถืกครับ บ่กินเลยพี่น้อง ครับ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ แปลกเลยครับมื้อนี้ โอ้ โอ้ พี่น้อง เอาไปเบิ่งหลังใหม่ครับ โอ้ เอาไปใส่ ไปใส่ เอ๊ะ หลายหลังบ่ได้ <laughs> บ่เอา ปล่อย ครับ มาได้ยินเสียงปลาบ่อนพี่น้อง สงสัยกินเบ็ดแน่ๆ เลย โอ้ แม่นอีหลีครับ ปลาอีหลีครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ขอครับ ขออนุญาตเก็บด้วยครับ มาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง มีลุ้นอยู่ครับ มีอาการ โอ้ แม่นอีหลี แน่ กดน้อยนี่ เออ ไซส์สวยอยู่แล้วล่ะ เก็บครับ บ่ถืกครับหลัง เป็นตาถืกครับ บ่ถืก เหยื่อก็บ่หลอนนะ เว้ย หลังนี่คือสีตึงๆ อยู่บ่เนาะ โอ้ ยันบ่อยู่อยู่ ไปแล้ว โอ้ บ่อยู่ครับ โอ้ย มันบ่อนไปทางสุดท้ายพี่น้อง โอ้ คือสิบ่คือละ เนี่ย บ่ถืกครับ มื้อนี้สองแต้มครับ ปลากดตัวหนึ่ง ข่อตัวหนึ่งครับ พอป่นครับ เนี่ย ฮวกให้กำลังเหลืออยู่ครับ ไปแล้วครับ มื้อเช้ายังว่ากันครับ